สวัสดีครับ พ่อโปรไอซ์นะครับ โปรไอซ์สลันพร Langkul เกษตริน วันนี้ผมมาพูดประเด็นหนึ่งที่ อยากจะพูด แต่ก็ไม่กล้าพูด แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะพูด คือ คือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เรา เราไม่อยากให้มันเกิด ผมไม่อยากให้มันเกิดหรอกนะ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ มันมีขึ้นจริงๆ คือเรื่องของการที่ นักกีฬาเราเนี่ย ลูกเรา โดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับ วันหนึ่งน้องเขามาพูดกับคุณว่า พ่อครับ แม่ครับ พ่อคะ แม่คะ หนูจะเลิกเล่นกอล์ฟแล้วค่ะ ปัญหาเนี่ยครับ ปัญหาที่ผมบอกว่า มันเป็นความเจ็บปวดของการได้ยินเรื่องพวกนี้ ผมต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่มันเกิดแล้วนะครับ ผมไม่ได้ตอกย้ำความ ความไม่ ความรู้สึกไม่ดีตรงนี้นะ ผมแค่เอามาพูดให้ท่านผู้ปกครองที่ยังไม่เจอปัญหาเนี่ยฟัง เพื่อจะได้มีโอกาสที่จะตั้งรับ ถ้ามันเกิดคุณจะรู้ว่าสิ่งพวกนี้ ไม่ว่าพูดตอนไหน เจอตอนไหน เจ็บปวดตลอด ขอเป็นวิทยาทาน วิทยาทานนะครับ ขอ ขออภัยท่านผู้ปกครองคนที่มัน ที่ได้เจอไปแล้ว เพราะงั้นเรื่องนี้ครับ ผมถึงบอกว่าผม จะพูดดีไม่ดี แต่มันเป็นปัญหาที่ ที่คุณจะต้องเตรียมอะครับ คุณจะต้องเตรียมแล้วก็ต้องหาทางแก้ไว้ มันเป็นปัญหาที่ไม่มีใครบอกคุณนะ ไม่มีใครจะมาบอกคุณว่าแก้ยังไง ทำยังไง มันจะเกิดเมื่อไหร่ บอกไม่ได้ มันเป็นปัญหาที่ตอบกันยากมาก มันคล้ายๆปัญหาผัวเมียทะเลาะกันนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงเอยตรงไหน สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จูบปากกันอยู่ดีแหละ สุดท้ายมันก็อยู่กินกันอยู่ดี ถูกไหมครับ เนี่ยปัญหาผัวเมีย คือปัญหาลักษณะแบบนี้ครับ คือมันเป็นปัญหาภายในครอบครัว มันเป็นปัญหาที่มีแต่คุณกับ บุตรหลานคุณลูกคุณเท่านั้นแหละ ที่จะมาแก้ปัญหากัน พ่อแม่ผู้ปกครองแก้กัน ปัญหาพวกนี้ไม่มีใคร ช่วยคุณได้หรอก ต่อให้คุณไปเอาคนที่เก่งสุดๆมาโน้มน้าวให้เขามาเล่น แต่ถ้าเขาไม่มีใจที่อยากจะเล่นแล้วครับ แล้วเขาบอกเขาไม่เล่นเนี่ย ยากเลย ยาก ยากมาก ในชีวิตผมอะ ไม่ใช่ไม่เคยเจอนะ ลูกสาวผมก็เคยพูดประโยคที่ว่าไม่เล่นแล้ว ไม่อยากเล่น ไม่เล่นแล้ว อะไรประมาณนั้น อย่างน้อยก็สองครั้งนะ อย่างน้อยก็สองครั้ง แต่ผมยังโชคดีที่วันนี้ลูกสาวผมยังตีกอล์ฟเป็นนักกอล์ฟเป็นโปรอาชีพกอล์ฟอยู่ ผมยังโชคดี แต่ถามผมอะผมก็ไม่รู้อะว่าผมจะบอกให้คุณแก้ยังไง ผมบอกคุณได้อย่างเดียวคือคุณต้องเตรียมที่จะเจอที่จะต้องตอบปัญหาแก้ปัญหา เอาไว้ด้วย ในชีวิตนี้ก็คือเจอมาตั้งแต่ น้องเขาออกจากการแข่งขันจากระบบของการเล่นกอล์ฟไปตั้งแต่เล็กๆก็มีนะ ตั้งแต่เล็กเลย เริ่มต้นมาก็ไม่อยากเล่นละ มี ออกมาตรงกลางๆก็มี หรือออกตอนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีนะ มันไม่ใช่ว่า จะไม่เกิดขึ้น บางคนเนี่ย ขอโทษนะด้วยความเคารพ เป็นโปรสอน กอล์ฟเลยนะ ผมบอกให้ บางคนเนี่ยเก่งเลย เก่งที่คนยอมรับเลย ผมบอกให้ แต่สุดท้ายก็ยอมตรงประเด็นที่ว่าลูกไม่เล่น สอนลูกไม่ได้ ลูกไม่เอา เจอครับ เจอ ผมเจอ ผมต้องขอกราบ ขอ ขอโทษด้วยกันถ้าผมพูดแล้วแล้วท่านรู้สึกไม่ดี แต่ผมไม่ได้อยากจะเอามาพูด ตอกย้ำความเจ็บปวดตรงคำนี้นะ ผมแค่บอกว่ามันเป็นวิทยา วิทยาทานให้กับคนรุ่นหลังๆว่า ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่แบบ แก้ยากนะ แก้ยาก ถ้าไม่เตรียมไว้ ถ้าไม่ ถ้าไม่เกริ่นกันไว้ ถ้าไม่คุยกันไว้ตั้งแต่ต้น หรือไม่ปลูกฝังไว้ตั้งแต่ต้นว่า ข้อดีข้อเสียข้อแย่ของมันน่ะเยอะขนาดไหน บางคนลงทุนไปกอล์ฟไม่รู้กี่ชุดแล้วครับ หมดไปไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้วเงินหายไปเยอะละ งานการบางทีก็ต้องทิ้งต้องละงานทิ้งงานยอมเอาเวลามาให้ลูก ให้เขามาเรียนกอล์ฟให้เขาทำในสิ่งนี้ ฝากนะครับ ฝากท่านผู้ปกครองว่าตระหนักเรื่องตรงนี้ไว้ด้วย แล้วก็หาทาง ปิดช่องว่างตัวนี้ที่จะเกิดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ กอล์ฟมันมีวัยของมัน มันจะเจอของมันแน่ แต่เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ